สวัสดีครับ พบกับ Mr.BEGIN อีกแล้วนะครับ วันนี้ Mr.BEGIN จะมาเสนอ mod นี่ครับ mod Anti Gravity นะครับ เป็น mod ต้านแรงโน้มถ่วงนะครับเขาตั้งชื่อว่าต้านแรงโน้มถ่วง จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ส่วนไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ตรงหน้าเว็บเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่ YouTube นะครับ เริ่มแรกเข้าที่เว็บกันครับ สมมุติว่าเราโหลดมาแล้วนะครับ โหลดมาแล้วก็เป็น mod นี่นะครับ เดี๋ยวจะ พอดีตัวเกม Fox Mod Begin ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงเป็น ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวต้องขอค้นแป๊บหนึ่ง พิมพ์คำว่า FONT นะครับ แล้วก็ THAI ฟอนต์ไทยนะครับ รวมฟอนต์ไทยทุกเวอร์ชัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้นะครับ ให้เพชรด้วยเนี่ยครับ กดเพชร ห้าละอ๋อมันไม่ได้ error ถ้าให้2ครั้งจะ error นะครับ เอ้า มีถึง 1.7.2 เดี๋ยวต้องหาเนี่ย เดี๋ยวเอามาลงให้ใหม่ ฟอนต์ไทย Minecraft 1.7.10 เอา เดี๋ยวต้องหามัน Battle Font Battle Font เอ๊ะจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร สนามไม่ลอยสนามไม่ลอยต้องลองโหลดมาดูว่าชื่ออะไรเดี๋ยว ปึ๊บ รอสักครู่ รอสักครู่นะครับ0 continue ชื่ออะไรฟอนต์ไทย ฟอนต์ไทยสวยๆสวยไม่ลอย นี่ก็ได้ Battle Front Mod อ้าว เว็บโดนปิด4 3 2 1 0เมื่อโหลดForge Mod Begin มานะครับ ก็จะมีไอคอนตัวนี้อยู่หน้าจอนะครับ ให้เรารันเวอร์ชั่นที่เราจะเล่นนะครับ Mod Thailand ไม่เอาก็ได้ ฟอนต์ไทย เดี๋ยวจะหามาให้นะครับ แปะตรงฟอนต์ไทยหน้าฟอนต์ไทย Begin นะครับ เลือกเวอร์ชัน 1.7.10 นะครับ เรามาดูที่เราจะลงปุ๊บ เราจะลงเวอร์ชัน 1.7.10 นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกถัดไปแล้วก็เลือก 1.7.2 นะครับ ตรงนี้สามารถเล่นได้ทั้งสองเวอร์ชันนะครับ 1.7.2 กับ 1.7.10 นะครับ แล้วก็ install ไปเสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็เราก็รันครับ รอแถบนี้โหลดจนสุด เราก็มันก็จะเปิดเกมให้เราอัตโนมัตินะครับ ลืมบอกไปใครที่โหลด Forge Mod Begin มาแล้วรันไม่ได้นะครับให้ไปลง Java นะครับ Java 7 เข้า Drive C นะครับ แล้วก็ Program Files นะครับ แล้วก็ไปดู Java นะครับ เนี่ยครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน JR7 นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องหามาโหลดมาใส่นะครับ ตรงเว็บ Begin ก็จะมีให้โหลดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ พิมพ์ใน Google ไปว่าอ้าวรันมาละ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งพักลงก่อนพิมพ์ Java MINECRAFT นะครับ แค่นี้นะครับ Java MINECRAFT นี่ครับ เลื่อนๆลงมาก็จะพบเนี่ยครับเว็บ BEGIN MINECRAFT โหลด Java MINECRAFT นะครับ เวอร์ชัน2014 นะครับ ก็จะเป็น Java 7 นะครับ ก็ให้น้องๆโหลดนี่สำหรับเวอร์ชัน32 บิตนะครับ อันนี้เวอร์ชัน64 บิตนะครับ เป็นแบบออฟไลน์นะครับ 2 ตัวนี้ไม่เวลาติดตั้งไม่ต้องรอโหลดที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ซื้อติดตั้งได้เลยเล่นได้เลยนะครับ ส่วน mod ตรงนี้มันจะเป็น mod เนี่ยนะครับ Stamina mod นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ Release เรามาสร้างโลกใหม่กันเลย ขออนุญาตเล่นโหมด Creative นะครับ World World My World My World รอสร้างโลกแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะมาดูว่า Mod Anti Gravity นะครับ Mod แรงต้านแรงโน้มถ่วงนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไง มีไอเทมใหม่ไหมมีอะไรใหม่ไหมนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันต้านแรง มันแรงต้านยังไง แรงโน้มถ่วงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ <coughs> อ้าวมืดมืดมืดขออนุญาตปรับกราฟิกแป๊บนะครับ ให้มันเร็วๆ fast fast โอเค dance 10 on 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 โอเคปึ๊บ มาละ มาแล้วครับ มีกระตุก ให้มันโหลดโลกรอโหลดโลกแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูตรงนี้ ว่ามีอะไรใหม่ไหมนะครับ คลิกมาหน้า 2 นะครับ แล้วก็คลิกตรง Star Miner นะครับ เนี่ยครับ ไอตัวนี้แหละ เป็นตัวที่ มันจะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ถ้าเรายืนเราไปอยู่ตรงด้านไหนนะครับ เท้าเราก็จะหันไปด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย กราฟิกคอ Stem Core มีชีตบล็อกจี มีอาวุธแถมมาด้วยครับ อาวุธหรือเปล่า ลองดูก่อน <laughs> ใช้ยังไงเนี่ย อันนี้ลูกปืนหรือเปล่า G และเพื่อนกัน ไม่รู้ว่ากระสุนนั่นไหนนะครับ อันนี้เปล่ากระสุน นี้เปล่า ต้องลองดู อ๋อ นี่ครับ โอ้โห เป็นเชือกครับ ตัวนี้เป็นเชือก อ้าว อะไรเนี่ย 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 นู่นอะไร นู่นอะไร เราไปดูกันเลยครับ พอลงมอสปุ๊บ ตรงนี้ สร้างมาโดยอัตโนมัติ อ๋อ เป็นแรงโน้มถ่วงครับตรงนี้ เนี่ยครับ เดินเข้าไปใกล้ใกล้ๆ จอด จอด วิ่งครับ วิ่ง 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 ลงไป ลงไป ปึ๊บ กลับด้านครับ โลกกลับด้านครับ เนี่ยครับโลกกลับด้าน อ้าว นั่นไม่ใช่โลกเราเหรอเนี่ย <laughs> เริ่มมันละดิ อ้าว กลับอีกแล้ว กลับหัวเลยทีนี้ครับ โอ้โห ไม่เอาดีกว่า ขอกลับโลกก่อนดีกว่า จิ้ว เอาทิ้งเลยนะ <laughs> เอาปลดล็อกยังไงเนี่ย ปลดล็อก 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 อ้าว เป็นยางยืดเฉยเลย ยางยืดเฉยเลย ทิ้ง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  ส่วนวิธีการสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมๆกันเลยว่าทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ ขอจอดก่อน ขอสร้างจุดที่ เราจะทำให้มันเป็นแรงโน้มถ่วงกันนะครับ ใส่บล็อกนี้ไปครับ Other Star Core อันนี้ก็จะเป็นสนามแม่เหล็ก Core Gravity จะสร้างยังไงครับเนี่ย Star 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 7 บวก 1 บวก 7อ้าว เริ่มเอียงแล้วครับ โลกเริ่มเอียงแล้ว หมุนมาตรงนี้ หมุนมาตรงนี้ อ้าว เข้าไปใกล้แล้ว เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ สามกดชิปนะครับ กดชิปแล้ววางบล็อกไอ้ตัวนี้นะครับ เอา เด้งเด้งเด้ง เอาหลุดโลก หลุดโลก หลุดโลก กดชิป กดชิป ทุบเลยนี่นะ ขออนุญาตสร้างบล็อกสักครู่ครับ ติดใหม่ เพิ่มพลังงานเข้าไป ชิป ทีนี้แหละมันละ เอาไม่ได้ตั้งค่า ต้องตั้งค่าก่อน Star Rate นะครับ คือจะให้ความห่างเท่าไหร่หรือเปล่า G Race ให้กลับด้าน คูป X คูป อ๋อ ตั้งแกนโลกนะครับ ตั้งให้ว่ามันหมุนทางไหน ให้มันหยุดตรงไหนนะครับ เนี่ย ตรงนี้ปุ๊บ มาตรงนี้ เลื่อนมาปุ๊บ หลุดวงโคจร เข้าไปใกล้ไหมอ้าว เนี่ยครับ หัวใจโลก หัวใจโลก MINECRAFT นะครับ นี่ มันเลยทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราสร้างแบบเป็นแบบเอา mod นี่ไปใส่ตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์น่าจะมันครับ สร้างโลกแล้วสร้างแรง แม่เหล็กนะครับ ภายในห้องก็ได้ ภายในห้องแบบ กว้างๆนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ น่าสนใจเหมือนกัน นะครับ ก็จะมี item อื่นๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูปลูก อันนี้คือต้นไม้ มีต้นไม้ โอเทนคุปจี ก็จะเป็นเวลาเราตัดแล้วมันก็จะ drop ของให้เป็นอาวุธหรือเปล่า G Arrow นะครับ ต้องลง mod แสดงวิธี craft ด้วยนะครับ ที่ เอาติดตรงหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บทุกหน้าทุกหน้าของ mod นะครับ ที่จะโหลด mod นะครับ โอเค ปืนแรงโน้มถ่วง กับ G Arrow อ่ะ เอ้า อะไรเนี่ย เอ้า ไม่ใช่ปืนเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวดูปืนเมื่อกี้กัน บล็อกกัน บล็อก นี่ G เพนกันเนี่ยครับ ไป อ้าว ไม่ไป ไม่ไป ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ ไหนอ่ะ อ๋อ ต้องมีเชือก อันนี้ครับ มีเชือก แล้วก็ยิง อันนี้ทิ้งไป อันนี้ไม่ใช่ ไปเลย ไปเลย เอาไม่โดนครับ ไปเลย ไม่ถึง ไม่ถึง ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อน